สวัสดีค่ะ บริษัท Orange Innovation นะคะ วันนี้จะนำเสนอเครื่อง Gas Detector ของ MSA Alert สอง เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้จะเป็นวัดแก๊สเดี่ยวนะคะ เป็นวัดแก๊สของ NH3 ก็คือแอมโมเนียนี่เองค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็ช่วงการวัดจะอยู่ที่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย ppm โดยมีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่ง ppm นะคะ ก็หน้าจอแสดงผลก็จะเป็นเป็น backlight นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นของ แอล ซี ดี ค่ะ แล้วก็ตัวนี้สามารถบันทึกค่าความเข้มข้นของแก๊สสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดด้วย ตัวนี้มีการมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด กันฝุ่นกันน้ำได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัววัด เป็นเครื่องวัดแก๊สที่น้ำหนักค่อนข้างเบาเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม กรัม ขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ ก็ตัวนี้นะคะมีเป็นระบบเตือนไฟด้วย แอล อี ดี นะคะ มีเสียงสั่นเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวตัวนี้เราจะทำการเปิดเครื่องให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หน้าตาจะเป็นประมาณตัวอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะวัดแก๊สเดี่ยว วัดได้แก๊สได้หลายอย่างนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะวัดแก๊สเดี่ยวของแอมโมเนียนะคะ ค่ะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ถ้าสนใจจะสอบถามสั่งซื้อได้ที่บริษัท Orange Innovation ได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ